สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga911 นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับก็นำเสนอเป็นฟุตบอลสก๊อตติชพรีเมียร์ลีกนะครับใกล้ๆกันนะครับกับอังกฤษนะครับช่วงนี้อังกฤษไม่มีเตะแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันสำหรับทีมที่เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้พักลีกกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าเป็นสกอตนะครับอันนี้เป็นลีกสกอตนะครับก็เพิ่งเริ่มเตะนัดแรกเลยนะครับเป็นทางด้านรอสเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของมาเธอร์เวลนะครับคู่นี้เตะตี 1:45 ที่ Global Energy Stadium บ้านของรอสเคาน์ตี้นะครับสถิติ10 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับรอสเคาน์ตี้เอาชนะไป4ครั้งนะครับเจ้าบ้านทีมเยือนก็มาเธอร์เวลก็เอาชนะไป4ครั้งนะครับอีก2ครั้งเสมอกันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับรอสเคาน์ตี้ชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับมาเธอร์เวลชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับฟอร์มโดยรวมทางด้านมาเธอร์เวลค่อนข้างดีกว่านิดนึงนะครับ2นัดหลังสุดก็แพ้กับเสมอมาอย่างละครั้งนะครับเป็นนัดอุ่นเครื่องก่อนเริ่มลีกนะครับฟอร์ม สภาพความพร้อมของทีมวันนี้ทั้ง2ทีมบาดเจ็บติดโทษแบนไม่มีนะครับ full team พร้อมฟาดแข้งแบบเต็มสูบทั้งคู่นะครับ สถานการณ์นะครับทั้ง2ทีมยังไม่มีอะไรนะครับเป็นทีมที่ยังไงดีอะผมมองว่ามาเธอร์เวลค่อนข้างเหนือกว่านิดๆนะครับแล้วก็ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นมาเธอร์เวลเนี่ย เอาชนะรอสเคาน์ตี้ได้ทั้ง2ครั้งไปกลับนะครับแล้วก็อันนี้เป็นนัดแรกมันยังดูยากนะครับไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าราคาในการลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างไปทางมาเธอร์เวลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ตรงนี้มันเป็นราคาเสมอตอนนี้ มันเปลี่ยนเป็นราคาครึ่งควบลูกแล้วนะครับ ราคาทีมต่อไหลเพิ่มขึ้นนะครับก็น่าสนใจสำหรับใครที่รู้นะครับแนวทางในการลงทุนนะครับผมมองว่าวันนี้สถิติคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเหตุผลนะเดี๋ยวผมจะให้เหตุผลประกอบว่าสถิติเนี่ยแม้ว่าจะสูสีกันแพ้ชนะเสมอมาเท่าๆกันนะครับวันนี้เล่นเป็นนัดแรกเปิดฤดูกาลเนี่ยมาเธอร์เวลทีมเยือนเนี่ยปกติแล้วทีมเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายต่อถ้าเล่นนัดแรกนะครับยังไม่รู้ฟอร์มเนี่ยแต่อันนี้มาเธอร์เวลเป็นทีมต่อนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยก็มาเธอร์เวลดูดีกว่า2นัดหลังที่เป็นอุ่นเครื่องก่อนจะเริ่มฤดูกาลเนี่ยเป็นเสมอ1แพ้1นะครับด้วยกันทั้งคู่โดยมาเธอร์เวลเนี่ยมันแพ้แล้วก็เสมอส่วนรอสเคาน์ตี้มันเสมอและแพ้นะครับฟอร์สภาพความพร้อมเนี่ย full team นะครับสถิติ2นัดหลังสุดที่พบกันเป็นมาเธอร์เวลเก็บได้ทั้ง2ครั้งผมมองว่าวันนี้เป็นมาเธอร์เวลค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับนะฮะค่อนข้างจะเป็นต่อราคาในการลงทุนเนี่ยขอต่อมาเธอร์เวลสักปอละกันนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับพอตึงๆขอถ้าใครมั่นใจหน่อยจะเอาครึ่งลูกก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากการขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga911 นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับสรุปต่อมาเธอร์เวลซักปอปอนะครับถ้าใครมั่นใจหน่อยก็เอา1ลูกเต็มก็ได้สกอร์ที่คาดผมคาดว่าวันนี้นะครับน่าจะเป็นมาเธอร์เวลบุกมาเบียดเก็บ3แต้มแรกได้นะครับเปิดหัวอย่างฤดูกาลอย่างสวยงามสัก 1-0-2-1 นะครับเป็นการคาดการณ์นะครับเผื่อเล็กเผื่อน้อยไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าฟุตบอลแรกนะครับผมดูตามตัวเลขอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ